กิตติรัตน์ ณ ระนองเนี่ย ยังถือว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่พ้นหนึ่งปี เพราะมาด้วยคำสั่งนายกที่สองสามสี่ ในคำสั่งนี่เขียนชัดเจนว่าให้หน่วยงานราชการทบวงกรมต่างๆให้ความร่วมมือและเบิกงบหลวงได้ มันสำคัญตรงนี้ พอใช้งบหลวงเนี่ยมันก็คือเหมือนข้าราชการการเมืองแล้วที่สำคัญอีก เอ่อออกจากคำสั่งออกจากตำแหน่งได้เพราะนายกหมดวาระถูกศาลรัฐธรรมนูญ เอ่อให้ออกผลจากตำแหน่ง มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีไอ้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีวันที่สิบห้าสิงหา เขียนข้อ สองจุดสอง เขียนไว้ชัดเจนว่า ให้บุคคลที่ ถูกแต่งตั้งตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีตามระเบียบราชการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย มาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ หก ก็หมายถึงว่าอธิบายมาถึง กิตติรัตน์ ณ ระนองนี่แหละ ให้พ้นจากตำแหน่งตามระเบียบข้าราชการพระราชบัญญัติข้าราชการการเมือง คือมาด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ไปด้วยระเบียบข้าราชการการเมืองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าดังนั้นเนี่ย มันชัดเจนว่า ว่าว่ามันเป็นยังยังถูกต้องตีความว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกฤษฎีกาเขาก็ตีความว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี่ ให้อธิบายกว้างกว่าข้าราชการการเมือง หมายถึงผู้ที่สนับสนุนฝ่ายบริหาร หมายถึงผู้ที่อำนวยการสนับสนุนอำนวยการนโยบายรัฐด้วยดังนั้นคำว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้ตีความใหญ่กว่าข้าราชการการเมือง แต่นี่กิตติรัตน์ไปเพราะข้าราชใช้พรบข้าราชการการเมืองนะ ดังนั้นอ่ะมันอธิบายเรื่องนี้ข้อกฎหมายก็ต้องถกเถียงกันอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ก็ไปยื่นคัดค้านเพราะว่า ยื่นทักท้วงครม.ถ้าครม.รับรอง คือชื่อพอเลือกจากจากแบงก์ชาติเสร็จผ่านมาที่ กระทรวงการคลังกระทรวงการคลังต้องเอามาให้ครม.รับรองเพื่อทูลเกล้า แต่เรายื่นทักท้วงครม.ไว้ถ้าครม.ยังดื้อดึง เราก็ฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ มันก็จะเหมือนกรณีของพิชิตชื่นบานแล้วทีนี้ฟ้องคือฟ้องทั้งครม.ไง เพราะเราเรายื่นทักท้วงตั้งแต่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี มันก็ต้องไปแบบนั้นซึ่งมันก็ต้องตีความทางศาลรัฐธรรมนูญต่อไป นะครับเพราะว่าที่มายื่นวันนี้ต้องการให้เป็นทางวิชาการให้เป็นเนื้อหาเลยมันก็ต้องเข้าไปยื่นที่นู่นให้บันทึกรับไว้เรียบร้อยแล้วก็จะได้อ้างว่าเราได้ยื่นทักท้วงครม.ก่อนหน้าจะมีการประชุมครม.แล้วคือเรามาตั้งใจยื่นวันนี้ เขาประชุมครม.วันอังคารเรามายื่นวันจันทร์เลยเพื่อทักท้วงไว้ นะครับเพราะเป็นเงื่อนไขทางกฎหมาย